Straumann ค่ะ ของสวิตเซอร์แลนด์ อุ้ยน่าจะเกิน ห้า ปีแล้วนะคะ ก็ยังดีอยู่ค่ะ ไม่ค่อยมีอาการ แล้วก็ยังใช้เคี้ยวอาหารแข็งๆได้ตามปกติอะค่ะ ค่ะ ชื่อศิวพรนะคะ จุตการนนท์ค่ะ ก็เริ่มแรกเลยอะค่ะ มีอาการปวดฟันค่ะ แล้วก็เหมือนคุณหมอจะแนะนำว่า อืม ควรจะถอนแล้วก็ทำรากเทียมแล้วก็ครอบฟันค่ะ เพื่อที่จะแก้ไขอาการเนื่องจากว่าฟันมันค่อนข้างที่จะแบบแย่มากๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่ควรคืออุดไม่ได้แล้ว แล้วก็ไม่ควรที่จะเก็บไว้อะค่ะ คุณหมอก็ให้คำแนะนำดีค่ะ แล้วก็ก็ให้ความรู้ดีมาก แล้วก็เหมือนเอ่อจะช่วยช่วยแบบแจ้งเราตลอดเลยว่าเอ่อเราควรจะต้องดูแลยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พนักงานก็น่ารักค่ะ ก็ให้คำแนะนำดีแล้วก็บริการดีทุกคนค่ะ ดีนะคะ ส่วนตัวก็ประทับใจ เพราะว่าทุกครั้งที่โทรมาก็คือแบบได้รับการบริการดีมาก แล้วก็จะมีแบบช่วยหาคิวให้ มีโทร confirm แจ้งอะไรอยู่ตลอดเลยอะค่ะ ก็จะบอกว่าจริงๆแล้วอืมทำฟันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดอะค่ะ แล้วก็การที่เราหาข้อมูลมาบ้าง แล้วก็มาฟังข้อมูลจากคุณหมอเพิ่มเติม อันนี้ก็น่าจะช่วยได้เยอะอะค่ะ ก็คิดว่าเป็นถ้ามีปัญหาเราก็อย่าปล่อยทิ้งไว้ อยากให้รีบมาเอ่อพบคุณหมออะค่ะ ก็ขอบคุณสำหรับคำแนะนำค่ะ แล้วก็การบริการดีๆค่ะ ก็ประทับใจทุกครั้งที่ได้แวะมานะคะค่ะ